อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดในการลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ถึงเกณฑ์บัตรคนจนรอบใหม่บัตรคนจนยังคงรับสิทธิ์ทั่วประเทศรับการโอนเงินทั่วประเทศเหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชมแต่ในส่วนของทางกระทรวงการคลังออกมาแจ้งชัดเรื่องของการเร่งแล้วเร่งอีกในเรื่องของบัตรคนจนเตรียมความพร้อมลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่เกณฑ์บัตรคนจนใหม่มุ่งคนที่มีรายได้น้อยไม่ต้องมีเงื่อนไขในการอบรมสร้างงานที่สำคัญค่ะลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้ทุกคนค่ะจะเป็นอย่างไรใครจะผ่านเกณฑ์ใครจะไม่ผ่านเกณฑ์รับเงินหรือไม่ทั่วประเทศเดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารในช่องค่ะหากคุณผู้ชมเข้ามาร่วมรับชมแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะต้องบอกว่าบัตรคนจนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยังคงจ่ายเงินต่อเนื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นโครงการเพิ่มกำลังซื้อค่ะเดือนละห้าร้อยบาทโครงการรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค สองร้อยถึงสามร้อย บาทค่าน้ำค่าไฟนะคะรวมไปถึงบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแต่ทีนี้ทางกระทรวงการคลังออกมาแจ้งชัดค่ะว่าตอนนี้ความคืบหน้าในโครงการลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่กระทรวงการคลังเร่งแล้วเร่งอีกในเกณฑ์บัตรคนจนมุ่งคนมีรายได้น้อยไม่ต้องมีเงื่อนไขอบรมสร้างงานและที่สำคัญลงทะเบียนใหม่ทุกคนเริ่มแน่นอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดจากทางกระทรวงการคลังนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ออกมาเปิดเผยถึงความคืบหน้าเปิดลงทะเบียนโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ขณะนี้สำนักงานเศรษฐกิจการคลังกำลังเร่งวางหลักเกณฑ์ต่างๆให้ชัดเจนโดยแนวทางการเยียวยาเบื้องต้นจะเน้นการช่วยเหลือค่าครองชีพไม่จำเป็นต้องมีเงื่อนไขในการสร้างอาชีพเพื่อให้คนเข้ามาฝึกอบรมหรือว่ามาทำงานแลกเปลี่ยนถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแต่อย่างใดเพราะว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นการเน้นให้ความช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนไม่ได้เกี่ยวกับการฝึกหรือว่าการจ้างงานค่ะซึ่งการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นี้เป็นไปได้ว่าอาจมีคนมาลงทะเบียนเพิ่มขึ้นมากเลยทั่วประเทศเนื่องจากว่าขณะนี้ประเทศไทยได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ระบบเศรษฐกิจทำให้มีผลกระทบในเรื่องนี้และก็ในส่วนของการลงทะเบียนในรอบนี้อาจจะมีผลกระทบกับคนที่มีรายได้น้อยทำให้คนกลุ่มนี้นะคะเข้ามาลงทะเบียนแล้วก็ต้องคัดกรองใหม่ทั้งหมดค่ะซึ่งขณะนี้นะตอนนี้นะคะสำหรับกระทรวงการคลังค่ะและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังเร่งกำหนดเงื่อนไขให้รัดกุมแล้วก็ชัดเจนมากขึ้นเข้าใจง่ายมากขึ้นนะคะตอบโจทย์โครงการสวัสดิการแห่งรัฐมากขึ้นค่ะคุณผู้ชมและที่สำคัญนะคะในส่วนของผู้ที่มีรายได้น้อยแล้วก็ลำบากจริงๆให้สามารถดำรงชีพได้ส่วนเงื่อนไขเรื่องการสร้างงานหรือว่าสร้างอาชีพนั้นคิดว่าไม่ควรมีเพราะว่าเงิน สองร้อยถึงสามร้อย บาทคือจุดประสงค์ที่นำไปใช้ในสวัสดิการต่างๆในค่าครองชีพใช้จ่ายในชีวิตประจำวันให้กับพี่น้องประชาชนอยู่แล้วค่ะคนที่มีรายได้น้อยเตรียมความพร้อมลงทะเบียนรับสิทธิ์บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐน่าจะเริ่มในปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบห้า ได้นะคะ แต่ในขณะนี้คนเก่าที่ยังคงถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังคงได้รับสิทธิ์เหมือนเดิมค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารและความคืบหน้าล่าสุดจากทางกระทรวงการคลังสำหรับคนที่มีความพร้อมนะคะ หรือว่ารอการลงทะเบียนบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ความคืบหน้าเป็นแบบนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่องการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีกครั้งหนึ่งนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ